ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเราจะมาคุยกันในเรื่องของการเล่นของเด็กป่วยขณะที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะเรามารู้จักครูติ๊กกับครูโบกันนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะในในความคิดของครูโบเนี่ยในเรื่องของการเล่นเนี่ยสำคัญยังไงคะสำหรับเด็กที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ
ในส่วนของตัวครูนะคะก็จะเอ่อเห็นว่าการเล่นเนี่ยค่ะ อันดับแรกเลยก็คือจะช่วยให้เด็กเนี่ยค่ะ มีความผ่อนคลายในการที่ว่าเข้ารักษาตัวเป็นเวลานานๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการ เพราะว่าของเล่นบางชนิดเนี่ยค่ะ จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการ เหมือนบล็อก มันเป็นบล็อกที่ว่าเด็กสามารถหยอดรูปทรงต่างๆ แล้วเด็กก็จะได้เรียนรู้เรื่องรูปทรงเรขาคณิต หรือว่ารูปทรงอื่นๆ ให้เด็กได้เรียนรู้อะค่ะ
แล้วครูติ๊กล่ะคะ
ค่ะสำหรับความสำคัญของการเล่นสำหรับเด็กที่ป่วยแล้วก็มารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ คือการเล่นเนี่ยนะคะนอกจากว่าเด็กได้ผ่อนคลายจากความตึงเครียดของโรคของเขา แล้วการเล่นยังช่วยในการส่งเสริมพัฒนาการต่างๆ ในการฝึกทักษะต่างๆเช่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก หรือว่าทักษะทางสังคม สำหรับการเล่นนะคะ เด็กบางคนน่ะชอบเล่นคนเดียว แล้ว เหมือนกับพอมาอยู่ที่โรงพยาบาลเขามาเจอเพื่อนเยอะๆทางคุณครูค่ะก็จะเหมือนกับมีสื่อสักหนึ่งชิ้นไปปุ๊บแล้วก็ให้เด็กได้เล่นร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะจากการที่เราคุยกันในเรื่องของความสำคัญของการเล่นนะคะขณะที่เด็กเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลก็จะเห็นว่า ในเรื่องของการพัฒนาการนะคะก็จะต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีประโยชน์มากสำหรับเด็กที่เมื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะเรามาคุยในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเล่นในเด็กป่วยนะคะครูจิ๋มเป็นผู้ที่มีบทบาทนะคะในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเล่นในเด็กป่วยขณะที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ไม่ทราบว่าช่วงที่เด็กเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยคุณครูได้จัดการเล่นอะไรให้กับเด็กบ้างคะ
อ๋อค่ะในส่วนของเด็กเล็กนะคะคือที่จิ๋มรับผิดชอบอยู่ก็คือตั้งแต่สองปีค่ะจนถึงหกปีนะคะภาวะอารมณ์ของเด็กในช่วงนี้นะคะช่วง สองถึงหก ปีก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็คืออย่างเช่นช่วงสอง สองปีนะคะเด็กก็จะมีอารมณ์ที่แบบเอาแต่ใจนิดนึงฉุนเฉียวนิดนึงด้วยอ๋อภาวะที่เขาเป็นนะคะด้วยโรคที่เขาเป็นเขาจะมีภาวะที่ค่อนข้างจะฉุนเฉียวเอาแต่ใจนิดนึงส่วนการจัดการเรียนการสอนของเด็กวัยนี้นะคะก็จะเป็นเชิงผ่อนคลายความเครียดค่ะสนุกสนานเราจะไม่เน้นวิชาการให้เด็กกลุ่มนี้มากนะคะเพราะว่าด้วยด้วยด้วยภาวะอารมณ์ที่ยังเป็นเด็กอยู่การสอนของเด็กวัยนี้ก็จะเป็นระบายสีภาพจับคู่ภาพหรือว่าอย่างเช่นอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่สองปีจนถึงหกปีได้เลยค่ะก็อย่างนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เบาๆที่เน้นให้เด็กผ่อนคลายความเครียดค่ะส่วนโตขึ้นมานิดนึงภาวะอารมณ์ของเขาก็จะมีการปรับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะการเรียนการสอนเราก็จะเพิ่มเพิ่มระดับการเรียนขึ้นมานิดนึงค่ะก็อาจจะเป็นยากขึ้นมานิดนึงอาจจะเป็นการบอกชื่อสัตว์หรือว่า จับคู่ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาพที่มีความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะใช้ได้ในช่วงอีกระดับหนึ่งสูงกว่าสองปีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ได้ตั้งเกณฑ์มากค่ะช่วง สองถึงหก ปีเราเอาแค่สองในช่วงสองระดับก็อย่างเช่น สองถึงสาม ปีเราก็จะเป็นช่วงผ่อนคลายความเครียดเน้นการเล่นการละการคุยการเล่นอ่านนิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอช่วงประมาณสักสามปีถึงหกปีอะไรอย่างเงี้ยเน้นวิชาการเข้ามานิดนึงค่ะเพื่อให้เด็กได้มีการพัฒนาด้านความคิดด้านอารมณ์ด้านจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการใช้ปากกาดินสออะไรอย่างเงี้ยค่ะในการลากเส้นจากสีนู้นไปสีนี้หรือว่าเขียนกอไก่ขอไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ไม่ไม่มีการเน้นวิชาการที่แบบให้เด็กได้รู้สึกตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเน้นพัฒนาการทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคม กล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญอยู่ของเด็กวัยนี้เลยนะคะ
ค่ะเราก็จะเห็นได้ว่านะคะในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเล่นนะคะในเด็กปฐมวัยเนี่ยก็คือดูในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของอารมณ์ของเด็กนะคะแล้วก็การเล่นเนี่ยก็คือจัดกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการในเรื่องของด้านการด้านร่างกายจิตใจอารมณ์แล้วก็สังคมแล้วก็สติปัญญาด้วยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้คุยกับคุณครูนะคะผู้มีบทบาทในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเล่นนะคะในโรงพยาบาล เรามาฟังความเห็นของพยาบาลวิชาชีพนะคะซึ่งมีบทบาทในเรื่องของการจัดการเล่นนะคะในเด็กป่วยขณะที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะเรามาพบกับพยาบาลวิชาชีพนะคะคุณพอหทัยนะคะจิวารัตน์ค่ะไม่ทราบว่าขณะที่เด็กเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะในฐานะของพยาบาลเนี่ยเรามีบทบาทอย่างไรคะที่จะช่วยในเรื่องของการจัดการเล่นในเด็กที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะก็อย่างที่ทราบนะคะว่าเด็กที่เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลเป็นเด็กป่วย เด็กป่วยที่เข้ารับรักษามีทั้งมีแบ่งเป็นกลุ่มแบบ แบบทันทีทันใดฉุกเฉินและแบบโรคเรื้อรังนะคะ เรื่องของการเล่นในเด็กเนี่ยคือจะช่วยลดความเครียดเนื่องจากน้องๆที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องเปลี่ยนสถานที่จากอยู่ที่บ้าน มาอยู่ที่โรงพยาบาลที่ไม่รู้จักใครเลยเขาก็จะกลัว เมื่อกลัวเนี่ยเราจะช่วยเขาได้ก็คือการสร้างความคุ้นเคยด้วยการเล่นนะคะก็ในการที่เราจะเข้าไปหาเด็กสักคนหนึ่งในการจะทำหัตถการบางอย่าง เช่นการให้น้ำเกลือ เจาะเลือดนะคะ ในห้องที่จะทำหัตถการเนี่ยค่ะก็จะมีอุปกรณ์การเล่น การเล่นก็จะแบ่งเป็นแต่ละระดับให้เหมาะสมกับพัฒนาการในแต่ละวัยนะคะ เช่นถ้าเด็กเล็กอาจจะมีโมบายมีกุ้งกิ้งเพื่อจะหลอกล่อน้องๆนะคะ เพื่อให้ให้ความกลัวแล้วก็ความเครียดเนี่ยลดลง แต่ในกลุ่มสำคัญก็คือกลุ่มเด็กผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ ในผู้ป่วยโรคเรื้อรังเนี่ยเขาจะต้องมาโรงพยาบาลบ่อย อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองนะคะ การที่เราจะช่วยน้องๆกลุ่มนี้ได้ก็คือทำให้บรรยากาศในโรงพยาบาลเนี่ยก็คือเหมือนกับที่บ้าน สิ่งสำคัญในเด็กก็คือการเล่น การเล่นเนี่ยก็คือเป็นการช่วยเสริมสร้างพัฒนาการ ช่วยลดความเครียด แล้วก็ลดความกลัวในเด็กนะคะ เราก็เลยจะมีจัดกิจกรรม ไม่ว่าการทำหัตถการบางอย่าง เช่นถ้าเกิด ในกลุ่มโรคเรื้อรังบางชนิดอะค่ะ มันจะมีความเจ็บปวดในการทำหัตถการ เราก็จะใช้ มีการสร้างบทละคร สร้างตัวละคร มีของเล่นให้น้องเช่น เป็นพวกเข็มฉีดยา ตุ๊กตาคุณหมอคุณพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วย ลดอาการกลัวเขาได้ แล้วก็เป็นการสร้างความคุ้นเคย เขาก็จะรู้สึก ใกล้ชิดแล้วก็สนิทสนมกับเรามากขึ้น
ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะในบทบาทของพยาบาลวิชาชีพนะคะในขณะที่ดูแลเด็กในเด็กที่ป่วยแล้วก็รับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะก็จะต้องในเรื่องของการสร้างความคุ้นเคยกับเด็กนะคะแล้วก็จัดกิจกรรมการเล่นให้เหมาะสมกับวัยกับโรคนะคะแล้วก็ดูแลเด็กให้เหมือนเสมือนว่าเด็กเนี่ย เหมือนอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ได้รับการดูแลที่ดีขณะที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทำให้เด็กเนี่ยไม่เกิดความเครียดนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือในการ ให้หัตถการต่างๆนะคะ ในความคิดของคุณแม่เนี่ยในเรื่องของการเล่นสำหรับลูกเมื่อลูกเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรคะ
ก็เหมือนกับลูกได้ใช้จะได้มีพัฒนาการนะคะแล้วก็ใช้เวลาว่างเพราะช่วงที่อยู่โรงพยาบาลเราใช้เวลาอยู่โรงพยาบาลนาน ลูกก็จะได้ไม่เบื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะค่ะ
เวลาตอนที่ลูกมาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยคุณแม่รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะถ้าพอเราเรื่องเอาเรื่องการเล่นเนี่ยมาให้ลูกเล่นจะรู้สึกว่าเด็กเป็นยังไงบ้างคะ
เพราะว่าให้เขาเล่นนะคะเพราะว่าเขามาอยู่โรงพยาบาลบางทีรอบนึงก็เดือนนึงรอบนึงก็ครึ่งเดือนถ้าเขาได้เล่นอะไรบ้างเขาจะได้เพลิดเพลินเพราะว่าวันทั้งวันก็อยู่แต่บนเตียงคือปกติน้องก็จะไม่ได้ลงจากเตียงไปไหนอยู่แล้วไง ห้องน้ำก็ไม่จำเป็นก็ไม่เข้าเพราะว่ามันจะติดเชื้อง่าย
ค่ะ
ก็จะเล่นอยู่บนเตียง ก็เลยต้องหาของเล่นอะไรให้น้องเล่นที่เขาชอบอะค่ะ เขาจะได้เพลินแล้วเขาจะได้ไม่เครียด
พอลูกไม่เครียดคุณแม่ก็
แม่ก็ไม่เครียด แม่ก็ก็สบายสบายไม่
อืม ค่ะ ก็จะรู้สึกว่าการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมันก็ไม่ได้เกิดความเครียดกับเด็ก
ใช่ค่ะ เพราะว่าสังเกตดูถ้าน้องได้เล่นของเล่นบ้างอย่างเงี้ย เวลาเขาได้รับการรักษาให้ยาอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่ค่อยมีการต่อต้าน จะไม่ค่อยมีอาการอะไรเยอะ
อืมให้ความร่วมมือใช่ไหมคะ
เขา ใช่ค่ะ